bayernmunich รอดตายเพราะว่าชนะ 3-0 ชนะลาซิโอ
อืม แฮร์รี่ เคนซัดไปสอง
ใช่นะฮะคนไทยก็ด่าเละเลย
เอ้าด่าทำไม
ยิงเยอะไป <laughs> ไม่พอใจขึ้นมาอีกนะฮะวันไหนที่มันแพ้ก็ด่าครับชนะก็ด่า
<laughs> เออ เออ
นะฮะก็บาเยิร์นชนะไป 3-0 ทีนี้แฮร์รี่
ครับ
เคนเขาก็บอกว่าเป็นค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบมากเนื่องจากว่าไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทีมมันลำบาก
เออมันแพ้นะแพ้ใน bundesliga ด้วย
มีความลำบากโอ้เพราะว่า ใช่แล้วก็ตามหลัง leverkusen เนี่ย10 แต้ม
โอ้โห
แล้วเหลือ10 นัด
ไม่ทันแล้วล่ะ ผมว่าไม่ทัน
แอบเดาไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
ก็คือว่าเลเวอร์ บาเยิร์นมันต้องชนะหมดก่อนนะพี่
อืม
30 แต้ม
ใช่
แล้วเลเวอร์มันต้องมีเสมอแล้วก็แพ้
อ่า
ซึ่งวี่แววอ่ะ มันไม่ค่อยมีไง
<laughs>
<laughs> วี่แววมันไม่ค่อยมีนะครับ
เออ
ในตอนนี้แฮร์รี่ เคนเนี่ยเจ้าของค่าตัว82 บาทใครเขียนมาวะเนี่ย
82 ล้านปอนด์ฮะ
86.4 ล้านปอนด์
อ๋อเออ82 บาทอย่าเล่นแล้วนอนอยู่บ้านนะวะ
ฟอร์มดีมากนะครับปีนี้33
ครับ
นัด
ครับ
33 ประตู
อืม
นะครับยิงเยอะมากก็ตอนนี้เล่นในอาริอันส์อย่างเดียวเนี่ย17 นัดยิงไป22 ลูกเขาก็บอกว่า ในฐานะกองหน้าเนี่ยคุณจะต้องถูกตัดสินจากการยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์
เออมันก็ใช่อะนะเออมันก็ใช่
ในเกมใหญ่ แล้วก็เกมใหญ่ด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ายิงแต่เกมเล็กอย่างเดียว
อืม
นะฮะหน้าตาแกนี่ซึมๆครับเหมือนเลียงผาไปทุกวันแล้วตั้งแต่ย้ายไปอยู่ไอ้เนี่ย
<laughs> ไม่มีเขาเลยนี่ใช่เลยนะ
<laughs> นะฮะก็เขาบอกว่าแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้มองในแง่ดีนะทีมกำลัง
เออ
เหมือนกับกลับมาได้
อืม
ก็คงจะหวังถ้วยนี้แหละแชมเปี้ยนลีก
เออแต่ผมอยากให้เขาได้แชมป์สักรายการหนึ่งอะ
นี่ยังไม่ได้เลยนะครับอยู่สเปอร์ไม่ได้เลยเฉียวไปเฉียวมา
อยู่สเปอร์ไม่ได้เลยเลยนะ ใช่ไหม เขาเขาอยู่นานไปด้วยอ่ะคือแบบเหมือนกับรักทีมแล้วก็พอมาดริดก็สนใจตอนนั้นอะไรเงี้ย
แมนยู
เออแมนยูสนใจก็ไม่ไปอยู่สเปอร์
ไม่ไป
ตอนนี้เขาคิดนี่กูไปตั้งนานแล้ว
โอ้
เออ
แล้วพอมาปุ๊บปีนี้กำลังจะเสียแชมป์ bundesliga ในรอบ11 ปีนะฮะ
ซวยเลยอ่ะกลายเป็นแพะรับบาปไปเลย
โอ้ คนก็มองว่าแกเป็นตัวสวย
ตัวซวย
<laughs> เรียกสอเสือไงโอ้
<laughs> อะไร